เท่าไหร่ดีคะ
เท่ากันเท่ากัน
10,000 เลยไหมเริ่ม10,000 เลยไหม
เท่ากัน เท่ากันเฮ้ย
อ๋อเหรอ
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่คะ500
20
20
เริ่ม20โอเครู้เรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวผมเสียทรงนะเริ่มเท่าไหร่ดีคะ
เมื่อกี้เบลเริ่มเท่าไหร่นะ
200 200
500ป่ะ
500
500
รับกันได้ไหม
200นี่ยังไม่ได้ค่าอันนี้เลย
ใครจะเริ่มการประมูล500 บาทยกมือค่ะ โอ้
โอ้
ยเป็นไงล่ะเป็นไง
ขอบคุณครับพี่พลอยครับ
มาถึง 3,000
ครับผมอยากได้ก็ไม่บอกอ่ะเฮ้ย
เตียงนุ่มๆของเด็ก
ฮะ อ่ะ 3,000
มา 3,000 แล้ว ยกมือเลยค่ะ
3,000
ด้านหน้าอย่าไปยอม
มาข้างหลังค่ะ
ยกมือดิยกมือดิ
เท่าไหร่คะ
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 ชูนิ้ว
3,500
3,500
3,500
4,000
4,000 4,000 4,000 ใคร
4,000
4,000 คะ 4,000 ด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ค่ะเท่าไหร่คะ
4,000 4,500
4,500 เร็วค่ะเร็วค่ะ
4,500 อุ้ยทำไมผมหมากเร็วอย่างนี้
น้องนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับฮะ
ยกมือเลยนะยกมือเลยนะเดี๋ยวมองไม่
ด้านหลังค่ะ
แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
เห็น เท่าไหร่คะ
5,000
5,000 ค่ะ
5,000 ค่ะ
5,000
5,000 ค่ะตอนนี้ไปที่ 5,000 แล้วนะฝั่งนี้ยอมไหมยอมไหม
5,000 นะ
5,000 แล้ว
5,000
นับหนึ่งดีกว่า
5,000
เร็ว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 
5,500
5,500 5,500 ค่ะ
1,500 ค่ะ
5,500
ด้านหน้าค่ะ
เออ อ่ะโบ
5,500 เรียกชื่อเลยทีเดียว
มีการเอ่ยชื่อด้วยเหรอคะคุณหมากคะ
ยกมือเปล่ายกเป้า ยกเป้า
5 ตอนนี้อยู่ที่ 5,500 แล้ว
5,500 นะ
อย่ากดดัน
6,000ไหม 6,000 ค่ะ
6,000
เราได้นำเงินไปช่วยเด็กๆกันนะคะ
อ่ะ ช่วยเด็กๆใช่
ใช่
ใช่ 6,000 แล้วตอนนี้ 6,000 นับครั้งที่ 1 ค่ะมาเร็วมาเร็วต้องได้มากกว่า
หนึ่ง
ด้านบนก็ประมูลได้นะ
นี้ เอายกมือได้นะยกมือได้
ยกมือได้นะคะ
ยังไงล่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่คะ6,000 แล้ว
6,000ค่ะ 6,000 ด้านหลัง
ด้านหลัง
6,000 แล้ว
ค่ะ
ว่าไง
6,000 แล้ว
โบใช่ไหมโบใช่ไหม
โบ
อยู่ไหน
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าก้มไปแล้วก้มไปแล้ว
อย่างนี้ต้องให้หมากอย่างนี้ต้องให้หมากจุ๊บซะหน่อยละค่ะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่แล้วนะ
6,000ค่ะ
6,000
6,000
Mark คะทำอะไรกับหมวกนี้ดี
ทำไงดีอ่ะ
ถูให้มันมีกลิ่นหน่อย
เอากลิ่นน้ำหอมไปได้ป่ะ
โอ้ยถูหน่อยถูหน่อยซับซับ
กินน้ำหอมหรือกินเหงื่อคะ
กลิ่นน้ำหอมค่ะดมไหมคะ
อ๋อ
6,000 แล้วค่ะตอนนี้ด้านนี้
เท่าไหร่คะ ยกมือคืออะไรคะ ก็บิดอยู่นั่นน่ะบิดนั่นน่ะไม่อ่ะ
7 เปล่า 7ไหม 6,000 ไหนคะใครยกมือ
6,000
ว่าไงอย่าลังเล
6,000 นะ นับหนึ่งแล้วนะคะ
6,000นับหนึ่ง
เร็วค่ะ ไม่ 6,500 ค่ะ 6,500 อยู่ด้านนู้นค่ะ
อ่ะ
ฝั่งโน้นยกมือด้วย
7,000 ค่ะ
7,000
7,000ค่ะ
พี่เอ
7,000 แล้วค่ะ
ยังไงพี่เอเสื้อน้ำเงิน
ไหน
7,500
7,500
7,500 โอเค
ค่ะ
โอ้ย 8,000 เอ้ย
8,000 ค่ะไปเร็วไปเร็ว อุ๊ยซับกลิ่นแค่นี้ไปเร็วเลยนะ
เดี๋ยวต้องซื้อเดี๋ยวต้องซื้อขนมมาให้แล้วล่ะเดี๋ยวไป
ใช่
8,000 ค่ะ
เที่ยว
ตอนนี้อยู่ที่ 8,000 นับ
8,000
8,000 นับหนึ่ง
1 มา อ๋อโทรหาแม่แบบนึงนะ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค Mark เมื่อกี้
แม่บอกว่าหมวกบ้าอะไร 8,000 ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้แม่ช่วยทำบุญ
ไม่ใช่มาบอกแม่ว่าทำบุญทำบุญนะทำบุญ
เออทำบุญแม่ไม่ว่าแม่ไม่ว่า เมื่อกี้ Mark ซับตรงคอใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ซับ
จะ เอ๊ะมันจะเพิ่มหรือว่าลดมูลค่าครับเนี่ย
ล้วงเข้าไปเลยค่ะ Mark
รู้ ตอนนี้อยู่ที่ 8,000 นะคะ
8,000
ด้านไหนคะ 8,500 อยู่ไหนเอ่ยยกมือหน่อย
8,500 แม่อนุญาตแล้ว ขอบคุณครับแม่ครับ
ด้านไหนเอ่ย 8,500
ตอนนี้ 8,500
ฝาก
ค่ะ
แล้ว
สวัสดีคุณแม่ด้วยครับ ครับ
9,000 ค่ะ 9,000
9 ฮะ
ด้านหลัง 9,000
9,000
9,000 แล้ว
ค่ะ 9,000
9,000 ยกมือหน่อยค่ะ โอเค 9,000 9,000 นับครั้งที่
9,000 9,000 แม่ว่าไงแม่ขอคุยกับแม่หน่อย
1
ล้อเล่นล้อเล่น
9,000 นับครั้งที่1แล้วนะคะเร็วค่ะ มีใครสนใจอีกไหมด้านนี้คุณแม่รับโทรศัพท์หรือยัง 9,000 นับครั้ง ฮะ
9,500
9,500 9,500นะฮะ
9,500 9,500 นับ1ค่ะ 10,000 ไปเลยเลขสวยๆ
9,000
9,500 นับ
10,000
10,000ค่ะ
10,000
เย้ไหนใคร10,000ยกมือหน่อย
เสียเสื้อน้ำเงินครับผม
โอเค
ข้างตะกล้องข้างตะกล้อง
10,000 10,000 บาทนับ1ค่ะ
อ่ะ
10,000 บาทนับ
2
2แล้วนะ และ
และ
ว่าไงปีกขวาปีกซ้าย
ปิด
เท่าไหร่คะ 10,500 บาทค่ะ
10,500 โอ้โหขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือน้องๆกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
เบลล่าคะ
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บของพี่ Mark หน่อย
จะมีคนอยากซื้ออยู่เอ้ยอยากประมูลอยู่ไหมอะคะ
จุ๊บเลยตรงนี้เลยนี่ นี่เลย
คิส
นี่ไง
แฟนคลับเบลล่า
มีรอยลิปสติกด้วย
สนใจไหมคะ
ยังไงล่ะ
สนใจไหมคะ
10,500 บาทค่ะ
10,500 บาทครับ
นับ1ค่ะ เดี๋ยวค่ะ 10,500 บาท
ไป
นับ เท่าไหร่คะ 11,000 บาทค่ะเย
11,000
11,000
้
อ่ะ
11,000 บาทนับ
11,000 1
1 11,000 บาทนับ
11,000 นับ
2
2
2 และ
และ
11,000
1,500 บาท
11,500 บาทค่ะ
ค่ะ
สุดยอด
โอ้ 11,500 บาทนับครั้งที่
1
1 11,500 บาทนับครั้งที่
1 11,500 บาทนับครั้งที่2
2 12,000ค่ะ
12,000ค่ะ
12,000นับ
หนึ่ง
1
12,000
12,000นับ
สอง
2และ
หมื่น
2,500
12,500เราจะนับแบบไวแล้วนะ 12,500 นับ 1 12,500 นับ
สอง
สอง
2และ 12,500
ยกแล้วค่ะ 13,000
13,000เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเอาให้น้องๆนะครับถือว่าทำบุญนะ
สุดยอด
ใช่
ช่วยกันหารกัน
จริงๆ
ชื่นใจ
ก็ได้จริงๆหารกันก็ได้เดี๋ยวจะช่วยด้วยอ่ะ
13,000 13,000 บาทนับ 1 ค่ะ 13,000 นับ
สอง
2 และ 13,500
เอาสิ
13,500 เราจะไปแบบไวเลย
ฝั่งนี้คุณแม่วางสายไปเลยนะครับผมปิดเครื่องด้วย
คุณแม่ตัดสายไปแล้ว
ขอถ่ายรูปอย่างเดียว
13,500 นับ 1 ค่ะ
หนึ่ง
13,500 นับ
15,000
15,000
โอ้โห
โอ้ ไปแบบไวค่ะ 15,000
15,000
15,000 ค่ะ
บาทนับ
หนึ่ง
1 15,000 บาทนับ
15,000 สอง
2 และ 15,500 ค่ะ
500ครับ เออ
เอาสิเอาสิครอบครัวนี้ก็ไม่ยอมนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงอยากจะช่วยเหลือเด็กนะ 15,500 นับ 1 ค่ะ 15,500 นับ 2 16,000ค่ะ
สอง 16,000
พี่คะ 20,000 เป็นไรไหม
เออ
16,000 บาทนับ 1 ค่ะ 16,000 บาทนับ
สอง
ค่ะ
2 และ 16,500
16,500ค่ะ
16,500อ่ะ
16,500
อ่า
18,000 ไปเลยไหม 18,000 ไปเลยไหม
อ่ะ มาเอาละ
16,500 นับ 1 ค่ะ
เดี๋ยวให้ค่าแท็กซี่กลับบ้านก็ได้
นี่ลดแลกแจกแถมสุดๆนะคะ
มีค่าแท็กซี่ให้ด้วยนะ 16,500 นับ 2 ค่ะ
สอง 18,000
18,000ค่ะ
18,000 พี่หมากเดี๋ยวถ้าเกิดเขาได้ต้องขึ้นมากอดทีนึงนะ
เออนั่นแหละดิ
โอเคปะ
มาใครได้นะมา
18,000 บาทนับ 1 ค่ะ 18,000 บาทนับ 2 18,000 บาทนับ
8,000 นับ สอง 18,000
3 ค่ะ
โอเค
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงถามเขาดีกว่าไหม
โอ้โห เดี๋ยวนะ มีค่าแท็กซี่เขาแล้วใช่ไหม
ครับได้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 
เป็นไงคะเบลล่าสนุกไหม
สนุกดีค่ะเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ1 เดือนเลยค่ะ
แฟนคลับเบลล่าเนาะ
พูดเองนะ
เชิญเลยค่ะ แล้วก็ต้องเชิญนะคะทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
ผู้ใจดีที่ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ขอเป็นหมู่คณะนะคะ